สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเราชุมนุมคนเล่นไฟคณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนนะครับ ผมชื่อป้วยนะครับ เป็นประธานชุมนุมคนเล่นไฟปัจจุบันนะครับ ครับก็สำหรับของเรานะครับ ก็เริ่มก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ พี่วรรณศาสตร์รุ่นที่ ห้าสิบแปด นะครับ เริ่มแรก พี่ๆเขานำเข้ามาเพื่อเป็นการออกกำลังกายครับ แล้วหลังจากนั้นก็พอเรารู้สึกว่ามัน work พี่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ ก็เริ่มนำเข้ามาแสดงเกี่ยวกับกิจกรรมพิเศษต่างๆในภายในคณะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นก็งานรับน้องวรรณศาสตร์นะครับ ทุกปี แล้วก็งานที่สำคัญเลยคืองานเกษตรแฟร์นะครับ ที่เราจะจัดขึ้นทุกเดือนกุมภาพันธ์ก็คนเล่นไฟจะเป็นงานหลักในการออกไปโชว์ให้ คนต่างๆที่มากินในร้านเราดูนะครับ งานของคณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงต้อนรับนิสิตญี่ปุ่น หรือว่านิสิตต่างชาติที่มาศึกษานะครับ แล้วก็งานเลี้ยงขอบคุณรุ่นพี่ปอโทอะไรพวกนี้ครับ เราก็จะแสดงให้พวกพี่เขาดูครับ ก็ตอนนี้นะครับ ตั้งแต่พี่ ห้าสิบแปด ผมเป็นวรรณศาสตร์รุ่นที่ 74 นะครับ ก็ปัจจุบันก็คนเล่นไฟก่อตั้งมาแล้ว สิบเจ็ด ปีนะครับ แรกๆที่ผมเริ่มเข้ามาชมรมคนเล่นไฟนะครับ ก็เห็นจากตอนที่ผมรับรุ่นเนี่ยเป็นพี่ เจ็ดสิบสอง นะครับ เล่นไฟให้ดู เราก็รู้สึกว่ามันท้าทายดีเราอยากเล่น แล้วเราก็เข้ามา ซ้อมอะครับ ก็จริงๆ คนอื่นอาจจะมองว่ามันเป็นกิจกรรมที่ง่าย แต่ว่า เมื่อเราเข้ามาจริงๆแล้วอะมันต้องซ้อมหนักมากเราถึงจะ ประสบความสำเร็จอะครับ
ส่วนพองนะคะที่เข้ามาคือวันรับรุ่นวรรณศาสตร์ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ ได้ดูโชว์ของพี่ เจ็ดสิบสอง แล้วรู้สึกว่า สักวันหนึ่งเราต้องเป็นส่วนหนึ่งของการเล่นกระบองไฟเลยสมัครเข้ามา แล้วก็มาซ้อมทุกวันมันทำให้เราสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายเราอะค่ะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เลยก็ได้เพื่อนใหม่ๆอะค่ะที่ไม่ใช่เพื่อนในคณะ ได้เพื่อนข้างนอกที่เขาสนใจอยากจะมาดูเราอะค่ะ
ก็คือแบบประทับใจก็คืออยากเล่นได้อย่างเขาบ้างแรกๆก็มาซ้อมไม้เปล่าก็พอเล่นวันเล่นไฟจริงครั้งแรกก็ก็กลัวค่ะแต่แบบมันก็คือแบบเราก็อาศัยความชำนาญที่เราฝึกซ้อมมานานค่ะเล่นผ่านไปได้กับการเล่นไฟอะค่ะ
ตอนแรกก็คิดนานเหมือนกันเพราะว่า คิดว่าตัวเองคงคงเล่นไม่ได้คงทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า คือสัมผัสแรกที่เห็นมีรุ่นพี่เขาพ่นไฟ ให้ดูในในการแสดงที่มีพ่นไฟร่วมด้วยเนี่ยครับก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราเราเห็นแล้วเราอยากทำพอเข้ามาก็ ค่อยๆฝึกซ้อม แล้วมันก็ค่อยๆเล่นได้แล้วรู้สึกว่าวันหนึ่งเวลาเราที่ที่เราพ่นไฟออกไปมันรู้สึกว่า เราทำได้อะไรอย่างเงี้ย
มันเท่ครับ รู้สึกว่าเวลาควงไฟแล้วมีคนมาดูเรา มันรู้สึกว่ามันเท่ครับ แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยครับ ร่างกายแข็งแรงครับ
ก็สำหรับการฝึกครับก็เราจะฝึกซ้อมกันทุกวันนะครับเป็นเวลาถึงสามชั่วโมงนะครับก็ แรกๆเข้ามานะครับเราจะรู้สึกท้อแท้เพราะว่า กว่าเราจะทำได้แต่ละท่ามันยากมากครับกว่าจะเล่นท่าพื้นฐานได้ครบสิบสองท่ามัน กินเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนเลยครับแต่หลังจากที่เราได้ฐานแล้วอ่ะ เราก็จะสามารถท่าคิดท่าขึ้นครับหลังจากนั้นมันจะเป็นอะไรที่ง่ายแล้วครับเหลือแค่เราซ้อมฟิตซ้อมร่างกายให้พร้อมที่จะเล่นกับไฟจริงครับ ครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นไฟนะครับก็จะประกอบไปด้วยเป็น ไม้นะครับอุปกรณ์ไม้ นะครับแล้วก็ อุปกรณ์โซ่นะครับ วิธีเลือกโซ่คือเราจะ หงายมือมาในอย่างนี้นะครับแล้วก็ จับโซ่มา ไม่ให้ถึงตัวเรานะครับเพราะว่าถ้าเกิดถึงตัวเราเนี่ยโอกาสที่เหวี่ยงมันจะโดนตัวเราสูงแต่ถ้าเกิดไม่โดนตัวเรามันก็จะไม่โดนนะครับแล้วก็อย่างคือเวลาเหวี่ยงนะครับ โซ่จะไม่ติดพื้นและไม่โดน บริเวณตาตุ่มของเรานะครับสำหรับไม้นะครับ การเลือกที่จะเล่นนะครับเราจะเล่นประมาณลิ้นปี่ถึงหน้าอกนะครับเพื่อสะดวกในการควงนะครับอุปกรณ์ต่อไปก็คือผ้านะครับกระสอบป่านที่ตัดแบ่งสี่ส่วนนะครับ นำไปชุบน้ำมันดีเซลนะครับทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับลวดนะครับ ไว้สำหรับพันนะครับแล้วก็ กรรไกรตะปูนะครับที่สำคัญขาดไม่ได้เลยครับคือกระดาษฟอยล์คือเราต้องพันที่หัวไม้นะครับเพื่อไม่ให้ไม้ไหม้เวลาเราเล่นไม้จะได้ไม่หักก่อนที่จะจบนะครับอุปกรณ์สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือผ้าโพกหัวนะครับทุกครั้งที่เราเล่นเราจะ โพกหัวไว้เพื่อกันสะเก็ดไฟที่มันจะตกหัวแล้วไหม้ผมครับ ก็ก่อนที่เราจะเล่นนะครับหลังจากที่เราพันผ้าเสร็จเรียบร้อยก็จะมีเศษน้ำมันบางส่วนที่มันยังอยู่ครับเราต้องสลัด ตามที่เพื่อนทำให้ดูครับสลัดก่อนเพื่อว่าเวลาเราเล่นไฟจริงอะถ้าเกิดเราไม่สลัดน้ำมันอะน้ำมันมันจะกระเด็นไปรอบข้างครับมันจะก่อให้เกิดอันตรายครับก็ต้องสลัดให้เรียบร้อยแล้วก็ ที่สำคัญเลยคือเวลาเราพันไม้มันจะเลอะน้ำมันครับเราต้องเช็ดให้เรียบร้อย ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนไม้บริเวณที่เราจะควง
เวลาเวลาควงจะแบบตื่นเต้นนะคะแล้วก็จะแบบ เวลาได้รับเสียงปรบมืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะปลื้มปลื้มอะค่ะแบบที่เราทำได้แล้วก็ถึงแม้เราจะเป็นผู้หญิงอะค่ะก็แบบว่า ยิ่งเป็นแบบแรงผลักดันให้เราอะต้องต้องทำต้องทำให้ได้อะค่ะว่าแบบว่าแบบว่าเป็นผู้หญิงก็ควงได้เหมือนกันนะคะ ก็ก็ร้อนค่ะแต่ว่าเวลาควงจะแบบรู้สึกตื่นเต้นจะแบบว่าจดจ่อกับการแสดงกับการทำให้ดีที่สุดมากกว่าค่ะแบบไม่ค่อยพะวงกับว่ามันร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มันก็รู้สึกท้าทายดีอะค่ะ มันตื่นเต้น อ่า มันท้าทายความรู้สึกที่เราแบบ คือตอนแรก ๆ อะเราจะรู้สึกกลัวไฟ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วแบบ ร พอเรามาลองทำ เออ เราลองคิดว่าไฟมัน ลองคิดว่ามันไม่มีไฟสิ แล้วเราจะทำได้เหมือนคนอื่นหรือเปล่า อะไรเงี้ย เหมือนมันทำให้เรารู้สึกแบบแข็งแรงขึ้นอะ เข้มแข็ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีใจที่แบบ ฮึดสู้ที่เราจะต่อสู้ มันเหมือนแบบเป็นเหมือนคติสอนเราด้วยอะค่ะว่า สิ่งที่คนอื่นทำได้ ทำไม่ได้ อะไรเงี้ย มันจะทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นน่ะค่ะ
ก็สำหรับผมนะครับเคยได้รับการ ได้รับบาดเจ็บจากครั้งที่ ได้ลองไฟครั้งแรกจากที่พี่เจ็ดสามให้ลองนะครับก็ ผมทำท่าตะเถน ก็คือเป็นการลอดขาไปเรื่อยๆแล้วไปผิดจังหวะคือไม้จิ้มพื้นแล้วก็ ปลายไม้ด้านบนอะมากระทบที่ บริเวณหัวครับเกือบโดนตาก็ ร้ายแรงอยู่เหมือนกันเกือบ เกือบจะไม่ได้เล่นต่อแล้วครับ
ส่วนเป็นพยาบาลนะคะ ก็จะมีเพื่อนโดนไฟลวกตอนตามร่างกายค่ะ อันดับแรกก็คือ ของใกล้ตัวคือว่านหางจระเข้คือ เวลาที่มีเล่นไฟจริงวันไหน เราต้องเอาว่านหางจระเข้มาด้วยเพื่อเพื่อเป็นการปฐมพยาบาลขั้นแรกค่ะ ต่อด้วย
การเล่นไฟนะครับก็อย่างแรกเลยคือเราต้องไม่ตั้งอยู่ความบนความประมาทนะครับทุกครั้งที่เรา สัมผัสไฟอ่ะเราต้องจริงจังกับมัน ไม่ลอกแลกมีสมาธิอยู่กับไฟตลอดเวลาครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้เราไม่เกิดอุบัติเหตุก็คือเราต้องหมั่นฝึกซ้อมเยอะๆครับยิ่งซ้อมมากก็ช่วยให้เราลดอุบัติเหตุได้มากครับ สำหรับคนที่แบบคิดว่าเราเล่นเก่งแล้วไม่มาซ้อมเนี่ย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้คนที่เก่งแล้วแต่ไม่มาซ้อมคือข้อมือถ้าเราไม่ซ้อมนานๆอ่ะข้อมือมันจะแข็งครับมันจะหัก ไม้ไม่ได้ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งอยู่ครับ ครับก็สำหรับพวกผมนะครับการที่เราได้เล่นไฟจริงครับมันก็เหมือนเป็นการกระตุ้น ต่อมชีวิตชีวาให้เรารู้สึกดีขึ้นนะครับเพราะว่าการที่เราซ้อมไม้เปล่ามาเหนื่อยๆนะครับหลังจากที่เราได้เล่นไฟจริงแล้วเรารู้สึกว่า มันเต็มที่แล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจที่จะซ้อมเฟ้นหาท่าแปลกๆใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ ไม่อยากให้น้องๆที่อยู่ทางบ้านนะครับไปซ้อมเองนะครับเพราะว่ามันอันตรายก็อยากให้มาปรึกษานะครับสำหรับคนที่ต้องการติดต่อนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หกครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด สอง เก้า แปดนะครับโดยตรงทางผมนะครับหรือว่าจะติดต่อมาทางคณะวรรณศาสตร์ก็ได้นะครับผม ครับวันนี้พวกผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ครับครับ